ถ้าพูดถึงความกรอบฉ่ำก็ต้องนึกถึงของทอดใช่ไหมคะทุกคน วันนี้เจ๊หมูมีสูตรเมนูเด็ดมาฝากกันค่ะ กับเมนูสามชั้นทอดงา ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วของเจ๊หมูแล้วแล้วก็เป็นต้องยกนิ้วให้อย่างแน่นอน เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยนะ นำหมูสามชั้นของเราที่เตรียมไว้มาตัดส่วนบนตรงมันหมูแบบเจ๊หมูได้เลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วจะได้เป็นพวงๆแบบนี้เลยนะ จากนั้นค่ะใส่หมูสามชั้นของเราลงไป เตรียมหมักได้เลย ตามด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันงา น้ำปลา พริกไทยป่น จากนั้นขยำคลุกเคล้าส่วนผสมให้ซึมเข้าตัวหมูสามชั้นของเราเลยค่ะ ขยำจนทั่วตัวเนื้อเลยนะ เสร็จแล้วตามด้วยแป้งทอดกรอบ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเย็น และก็งาขาว จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันจนทั่วอีกครั้ง ทีนี้ค่ะคลุกเคล้าจนตัวแป้งทอดกรอบของเราติดกับหมูสามชั้นดีเลยนะ วิธีการทำสามชั้นทอดงาของเจ๊หมูก็ง่ายมาก ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป กะปริมาณจนทั่วตัวเนื้อหมูของเราเลยค่ะทุกคน รอจนน้ำมันร้อนได้ที่ จากนั้นใส่หมูสามชั้นที่หมักเสร็จแล้วลงไปทอดได้เลยนะ ทอดไปมาจนหมูของเราเหลืองกรอบได้ที่เลยค่ะ เพื่อความกรอบและก็ฉ่ำของตัวหมูสามชั้น จะทอดนานนิดนึงนะ ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทอดไปจนเนื้อหมูด้านนอกสีสวยได้ที่ และด้านในเนี่ยกะให้สุกพอดีนะคะ ทอดเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย นำหมูสามชั้นของเรามาหั่นให้เป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำได้เลยนะ ตอนเคี้ยวจะได้เต็มปากเต็มคำกันไปเลย ดูกรอบฉ่ำนะเคี้ยวมาก แต่จะกินให้อร่อยแสงออกปากเนี่ยต้องกินคู่กับน้ำจิ้มใช่ไหมคะ มาทำน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของเจ๊หมูกันเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปได้หรอ ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย คนส่วนผสมให้เข้ากันจนทั่ว จากนั้นตามด้วยข้าวคั่ว พริกป่น ปิดจบท้ายด้วยต้นหอมซอย และก็คนจนส่วนผสมน้ำจิ้มแจ่วของเราเข้ากันดีเลยนะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนูสามชั้นทอดงา สูตรหมูทอดกรอบนอกฉ่ำใน เคี้ยวกันกรุบกรุบไปลอ หอมกลิ่นงาแบบขั้นสุดทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยบอกเลยค่ะว่าอร่อยฟินขึ้นสวรรค์ กินกับข้าวเหนียวก็คืออื้อหือฟินมาก ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทาง inbox เพจหรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ